อ่ะสวัสดีครับผม มาดู อ่าพระจันทร์เสี้ยวกับ ดวงดาวนะครับ ที่อยู่ใกล้กัน นะครับผมดูดูโอ้ยกล้องมือถือไม่ค่อยละเอียดนะครับ ตอนนี้คือถ่ายจาก อ่าบ้านริมแม่น้ำโขงนะครับ ผมถ่าย จากริมโขงเลยนะครับ เนี่ยสวยครับ ถ้ากล้องละเอียดดีๆหน่อยนะครับ จะจะสวยงามมากครับเพื่อนๆครับ ลองใช้ กล้องมือถือ ที่ซูมได้นะครับ ผมลองดูนะครับ นะเพื่อนๆ ดาวเคียงเดือน จันทร์เสี้ยวนะครับ ผม พระจันทร์เสี้ยวกับดวงดาว เพื่อนๆ
อาบน้ำก่อนได้ไหมอ่ะ
แปลกสวยงามดีครับ ธรรมชาติสร้างนะครับ